D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ เราอยู่ด้วยกันสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาทีกับ EFM นะคะ เรียกได้ว่าคุณจะฟังความบันเทิงคุณก็ฟังได้ คุณจะฟังเพลงเพราะคุณก็ฟังได้ที่นี่อยู่ด้วยกันวันนี้นะคะ เปิดอะไรพี่กบเมื่อกี้เป็นเพราะฝนโปรดให้ปงอ่ะแหละมันก็เป็นเพราะฝนนะทำให้วันนี้เราเย็นสบาย แต่เอาถามว่าวันนี้เย็นสบายไหมต้องบอกว่ามันไม่ร้อนมากนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่เดินถนนจะรู้สึกถึงความไม่ร้อน แต่แฉะไหมบอกเลยว่ามาก
จริง
แล้วบอกเลยว่าถ้ามันตกเนี่ยแล้วอโศกยังไม่ปูพื้นใหม่
อือฮึ
บอกเลยว่าหน้าฟาด
ครับ
เพราะอะไรคะคุณกวง
โอ้โฮ <chuckles>
พื้นถนนบนอโศกที่เป็นทางฟุตบาทเนี่ย
อือฮึ
อย่าเรียกว่าไม่เรียบ เรียกว่าเรียกเรียกตรงไหนที่เรียบดีกว่า
อย่างกับ Squid Game ต้องเสี่ยงเหรอ?
ใช้ชีวิตจะตายทุกวันนะคะ
อืมครับ
คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่า บ้าไม่มีทาง เวลาที่แผ่นที่มันต่อกันนะคุณผู้ฟังเขาเรียกไอ้บล็อกพวกนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ๆ
มันเพเยอเป็นมุมอ่ะใช่ปะ
อือฮึ
ขนาดตาดีๆมองยังไม่จะดูไม่ทันเลย
ถูก
และถ้าน้ำท่วมอ่ะไม่เห็นไม่ใช่อะไรเมื่อวานหมอดูเปิดไพ่ทักอยู่
อืม
บอกว่าเนี่ยอุบัติเหตุทางน้ำไม่มีนะคะเมื่อกี้เปิด
ครับ
Pick a Card ไง
อือ ๆ
ก็แบบเนื้อออกป่ะเสี่ยงเขาเด็กๆเขาก็เสี่ยงดวงเรื่องความรักทางเราอุบัติเหตุค่ะ
อือฮึ ครับ
เราไม่ได้แคร์เรื่องความรักเราแคร์อุบัติเหตุก่อนว่าจะตายเมื่อไหร่หรือจะเจ็บหนักเมื่อไหร่
อืม ครับ
Pick a Card ก็คือของเราคือไม่ได้ห่วงเรื่องน้ำแบบ major เลย
อือฮึ
ไม่ได้จมน้ำไม่อะไรจะไปเดินทางทางน้ำได้แต่ระวังลื่น
อืม
ลื่นจากน้ำหรือน้ำร้อนลวกถามว่าน้ำร้อนลวกอย่าประมาทค่ะคุณผู้ฟังอีฉันเคยเมื่อไม่นานมานี้จำได้ไหม
อืม อือ ๆ
มาทำงานแทบไม่ได้
อืม
น้ำร้อนลงมาที่แอ่งแอ่งลงมาที่ที่นั่ง
อืม
อู้ <laughs> อู้อุ๊ปส์ <laughs> อย่างนี้เลยคุณผู้ฟัง
จริง
เพราะฉะนั้นก็เลยให้เป็นห่วงว่าถ้าฝนตกแบบนี้มันยังไม่ท่วมหรอกค่ะแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคะบนทางด่วนวันนี้ทางด่วนมีน้ำขังคือทางด่วนที่มาจากแถวพระรามสี่มั้งสวนลุมขึ้นมาทางไหนก็ตามมาจากทางนู้นน่ะที่จะลงตรงประตูน้ำที่แยกคลองตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่น้ำขังแบบบนทางด่วนแล้วน้ำขังอ่ะขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ก่อนแล้วน้ำขังเป็นแอ่งอ่ะแบบโอ้มันต้องเดรนออกอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอาใจช่วยนะคะให้ทีมงานของกรุงเทพมหานครไม่รู้จะหาวิธีไหนแหละเพราะเขาตั้งใจที่จะขุดลอกอยู่แล้วจำได้ไหมเราเห็นข่าวว่าเขาพยายามจะขุดลอกอยู่เพื่อที่จะรับมือในหน้าฝนว่าน้ำจะได้ระบายออกง่ายแต่อันนี้มันมาก่อนยังไม่ทันได้ตั้งตัว
อือฮึ ใช่ อืม จริง
เพราะว่าเขาก็เริ่มแล้วนะถือว่าเริ่มเร็วนะเพราะหน้าฝนน่าจะมาพฤษภา
ใช่ครับ อือฮึ
นี่เดือนสองปลายๆเขาก็ก็เริ่มแล้วมีเวลาสามเดือนนะคะแต่อันนี้มันเร็วจริงแล้วไม่นึกว่ามันจะขังขนาดนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะก็ขับรถด้วยความระมัดระวังและหวังใจว่าจะมีการมาปูแถวนี้ให้นิดนึงเพราะว่าที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่า บล็อกเดียวอะค่ะ
อืม
มันไม่ใช่เป็นบล็อกเดียวแบบประมาณสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นทั้งเส้นนะคะกวง
อืม แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่งเป็นด้วย
เรา เรากันที่เดินกันทุกวันพี่กวงไหนพูดสิเอาไม่พูดก็ได้เดี๋ยวหาว่าพี่บ่น
อืม อืม อืม
อ่ะคุณรีวิวฟุตบาทเอ่อถนนอโศกดิ
มัน มัน
เต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้โฮ ผม
ใช้คำว่าโอ้โหอ่ะ
อยากจะ จริง ให้ ห้า
ให้ตั้งห้า
ห้า แบบเกือบไม่ผ่านด้วยนะ
เอาเอาเอาขอข้อดีก่อน
ข้อดีก็คือ มัน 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 มันค่อนข้างกว้างอะ ข้อดีอะ อืม
อ่าข้อดีคือกว้างอ่าข้อดีคือกว้าง
มันกว้างอืม กว้างจริงอืมอืม
อ่าอันนี้ไม่เถียง แล้วพอข้อดีมันกว้างแล้วไม่ได้มีการขายของที่ทำให้เดินยาก
อืม ใช่
ไอ้อันนี้ก็ก็ต้องดี
ใช่
แต่จริงๆที่ไม่ขายของเพราะว่าทำเลตรงนี้ไม่รู้ขายใคร
ใช่
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะตรงนี้เรามีตลาดไงเรามีตลาดที่โอ้โหจงครึ่ม
ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่
อย่างจงแจ้งซึ่งมาเปิดเผยแล้วมีกระดาษอะไรบ้างตลาดอะไรบ้างนะรวมทรัพย์
ถูก อืม เรามีตรงนี้ เอ่อ รวมทรัพย์ เรามี อ่า Pocket Park
อ่า
อืม แล้วทุกวันอังคารพฤหัสเรายังมีตลาดนัด มสว.
มสวอีกผู้ฟังจอยมาก
อีกอืม จอยมาก
เรียกว่ามนุษย์ออฟฟิศแถวเนี้ยกับแม่บ้านญี่ปุ่นกับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แม่บ้านญี่ปุ่นอย่างเดียวแม่บ้านฝรั่งฝรั่ง
ใช่
จอยมากกับระบบตลาดนัดเอาจริงๆเพราะอะไรซื้อของกินกันให้ลืม
จอยมาก ถูก
ตลาดนัดอะซื้ออะไรต้องซื้อของกิน
จริง แล้วของกินเขาดีจริง
ซื้อทั้งนั้นน่ะแล้วเราก็ต้องฝากซื้อด้วยว่า
ๆ ใช่
กวางกวางวันอังคารนะ
<chuckles> ไก่นะ
เอามานี่ไก่ <laughs> เอางี้หน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
<chuckles> อืมใช่ครับ
มันคือความสุขมันคือความจอยไงแต่พอเดินออกมาพ้นตลาดของมสว
จริง จริง
เลี้ยวมา
ใช่เปิดปูอืม
ห้าเต็มสิบ
พื้นก็ปูกระโดกกระเดกบ้าง เป็นหลุมมั่ง
มอไซค์ขับผ่าน
มอไซค์ขับผ่านนี่ก็ อื้อฮือ
ทำให้พื้นสุด
ใช่
อันนั้นก็เรื่องนึงแต่ถ้าปูแน่นน่ะ
ถูก อืม
มันก็อีกเรื่อง
จริง
แล้วพอมันเป็นแอ่งคุณผู้ฟังแล้วกลางคืนน่ะคนแถวเนี้ยบางทีร้านค้าร้านอาหารน่ะเขาเอาขยะมาทิ้ง
อืม ใช่ครับ
พอขยะมาทิ้งสิ่งที่เกิดคือน้ำในขยะ
มันก็ไหลออกมา
มันไหลออกมาแล้วทุกวันน่ะสภาพคนจังเอ่ออำเภออโศกเนี่ย
อืม
<laughs> โศกร้องไห้เลย
จริง
คือน้ำน้ำที่เจิ่งอ่ะคือน้ำขยะ
เหม็นด้วย เหยียบติดเท้าก็เหม็นอืม
ทั้งเหม็นทั้งสกปรกแล้วมันมีมันมีหนูมีอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะฝนวันนี้มันอาจจะทำให้น้ำที่ท่วมมันมีทั้งฉี่หนูมันมีทั้งอะไรหวังใจว่า
ใช่
เพราะว่าถ้าหน้าฝนขึ้นมามองไม่เห็นแง่งเลยปะ
ใช่ครับ ไหนจะไอ้ตะแกรงที่เป็นท่ออีก
อืม
อืม
นะคะห้าเต็มสิบนี่เมตตามาก
เมตตาจริง
อ่ะพี่อ้านให้เท่าไหร่อ้านก็เดินเพชรเพชรบุรีมาเหมือนกันเพชรบุรีเข้ามาอ้านให้สี่โอ
ๆ โอ้โฮ หนักเลย หนักเลย
้ โอ้ย
ฉันเป็นคนใจดีเห็นไหม
ดูกวงเป็นคนใจดีขึ้นมาเลยอ่านนั่งนิ่งๆอ่านนั่งนิ่งๆสี่ว่ะเราไม่ให้ละกัน
อืม อือ
ขนาดตอนนี้ได้เก้าเต็มยี่สิบอ่ะ
อืม
ถ้าเรียกได้ว่าคะแนนสอบอ่ะ
ใช่ ตกนะ <chuckles>
ไม่ผ่านเกณฑ์นะ โถโถโถเอ็นดู
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
คืนนี้เจอกันกับอังคารคลุมโปงแล้วถ้าตอนโหตอนเล่าแล้วฝนตกพรำๆแล้วมีฟ้าร้องกำลังพอดีพอดีพี่กวงว่าเป็นยังไง
ได้ได้อารมณ์อย่างยิ่ง
ไม่ก็ไฟดับอะ <laughs> แล้วพอไฟดับแล้วเราก็คิดอะไรไฟดับไม่ได้คิดไปถึงว่าเอ่อการไฟฟ้านะ
อืม
เฮ้ย ต้องมีอ่ะ
เล่าเรื่องอะไรอยู่
เฮ้ยไม่ที่ใครวะต้องใช่เนี่ย
อืมลบหลู่ลบหลู่
ถูกจริงๆก็คือการไฟฟ้าสับไม่ทัน
ใช่ครับ
ว่าไฟดับเมื่อฟังถ้าคืนนี้ไฟดับจังหวะนั้นถ้าข้างนอกฝนตก
อืม
คิดว่ามันเป็นเรื่องของไฟดินฟ้าอากาศวิทยาศาสตร์นะแต่ถ้า ฝนไม่ตกก็ตัวใครตัวมัน
ครับ
นะคะแล้วถ้าอยากรู้ว่าคืนนี้จะมีเรื่องอะไรติดตามก็ได้เพราะวันนี้เป็นพี่แจ็คเดอะโกสจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจะพุง
อังคารคลุมโปง X